สวัสดีอุทัยคีรี Camp ตอนเช้าเช้า เริ่มมีหมอกอีกแล้วนะตรงเขา วันนี้มีฝนตกปล่อยๆ หมอกก็จะขึ้นตรงเขาไม่เยอะ ซูมเข้าไปดู นี่ อันนี้ก็คือหมอก กำลังขึ้นเลย ป่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูเราอัปเดตลานกัน อันนี้เราตัดหญ้าเรียบร้อยหมดแล้วนะ แล้วก็ เราทำเป็น รั้ว เพื่อที่จะกั้นขอบสระ จะได้ไม่ตก เผื่อมีเด็ก มาด้วย แล้วก็มี สัตว์มาอย่างพวกสุนัขอะไรอย่างเงี้ยนะ จะได้ไม่ตกสระ วันนี้น้ำในสระเยอะนะ เพราะว่า ฝนตกตลอดเลยช่วงนี้ น้ำในสระก็เลยเยอะ สระนี้เราเลี้ยงปลานะ เลี้ยงหลายอย่างเลย น้ำก็จะเยอะๆหน่อย อันนี้บรรยากาศโดยรอบ ตอนนั้นที่ไถว่าจะปลูกดอกไม้ใช่ไหมทุกคน มันยังปลูกไม่ได้นะ แล้วก็ ยังไถไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำ เพราะว่า รถมันไถต่อไม่ได้นะ เพราะว่ามันเละ คือเขาต้องไถตอนที่ไม่เละ ถึงจะไถได้ โอ้โห เนี่ยทุกคนดูนี่นะ หอยเนี่ย อยู่ที่ลานกางเต็นท์เยอะมากเลยนะหอยเนี่ย ดูดิ ดูดิ เยอะมากจริงๆ เนี่ยดูใกล้ๆกันเนี่ย3ตัวแล้วเนี่ย อันนี้เขาเรียกหอยอะไรอ่ะทุกคน เขากินกันหรือเปล่า เนี่ยอันนี้อีก มันมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ เยอะมาก โอ้โห เพียบเลย วันนี้หมอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ขึ้นตรงเขานิดๆ นี่ นี่ลานนะ ถ่ายย้อนขึ้นไป พอตัดหญ้าแล้วก็ ดูดี อันนี้ให้ดูโดยรอบเลย อันนี้เป็นต้นยางนะทุกคน ต้นยางมีเยอะมากที่นี่ เป็นยางนานะ ตรงนู้นก็ตัดแล้วนะ ตรงนี้แหละที่บอกจะปลูกดอกไม้นะ แต่ว่ามัน ยังทำอะไรไม่ได้เพราะฝนมันตก ช่วงนี้ก็จะฝนตกทุกวันหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะอัปเดตใหม่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ